ผมจะมาอ่านมังงะเรื่ององครักษ์สวรรค์นะครับตอนที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณเพจผู้แปลเพจแปลอะไรด้วยนะครับถ้าใครตามแฟนเพจพี่เขาผมทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ นิกายเซิงจง teleport ตลับ เร็วเร็วเข้า ศิษย์พี่ท่านบอกให้พวกเรารีบมาเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ข้าได้ข่าวว่ามู่ลงกุลส่งคนจำนวนมากไปตามล่าตันหยุนที่หุบเขาสู้อยู่ข้าเกรงว่าตันหยุนจะเสียเปรียบข้าจะไปช่วยตันหยุน <laughs> มู่เหมิงฉีข้าเกรงว่าเจ้าจะมาที่นี่ช้าเกินไป มู่ลงกุลนี่เจ้ายังกล้าโผล่หน้ามาให้ข้าเห็นอีกงั้นเหรอ ตอนนี้ตันหยุนเป็นยังไงบ้าง เฮ้อตันหยุนเด็กคนนั้นน่ะหักแขนของข้าโชคอย่างนี้ที่ข้าขอยาเม็ดหยกดำจากโป่งข้าได้ทันแขนของข้าถึงกลับมาได้ อย่างไรก็ตามข้าได้ส่งศิษย์สาวกแดนกำเนิดจิตวิญญาณขั้นเก้ามากกว่าสิบคนเพื่อไปล้อมตันหยุนมันจะต้องตายอย่างไม่มีข้อยกเว้นใครที่มันกล้าต่อต้านข้ามันจะต้องตาย <laughs> ไอ้ตันหยุนมันเป็นใครกันเขากล้าต่อต้านมู่ลงกุลแถมยังหักแขนของเขาด้วยมันจะบ้าบิ่นเกินไปแล้วไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามแต่ถ้าถูกแดนกำเนิดจิตวิญญาณขั้นที่เก้ามากกว่าสิบคนตามล่าแบบนั้นยังไงเขาก็ไม่มีทางรอด มู่ลงกุลในภูมิหลังที่แข็งแกร่งมากทุกคนที่เคยต่อต้านเขาต่างก็ตายกันหมด อะไรนะตันตันหยุนตายไปแล้วจริงๆงั้นเหรอ <laughs> มู่เหมิงฉีเจ้าน่ะเป็นของข้าข้าจะฆ่าทุกคนที่บังอาจมาแตะต้องของของข้า ตันหยุนไม่ใช่คนแรกและเขาก็ไม่ใช่คนสุดท้าย ข้าขอแนะนำให้เจ้าเชื่อฟัง เอ๊ะ เออ มือข้า ไอ้สารเลวไหนมันกล้า เดี๋ยวสิดาบเล่มนี้มัน ขอโทษนะมู่ลงกุลที่ข้าทำให้เจ้าต้องผิดหวังเพราะข้ายังมีชีวิตอยู่ อะไรนะเด็กคนนั้นยังไม่ตายงั้นเหรอถูกศิษย์สาวกแดนกำเนิดจิตวิญญาณขั้นที่เก้ามากกว่าสิบคนตามล่าแต่เขากลับไม่ตายเจ้าเด็กนั่นมันเป็นเพียงศิษย์ใหม่จริงๆงั้นเหรอเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าเห็นเห็นมู่ลงกุลแพ้ไม่เหลือชิ้นดีน่าสนใจมากมาดูกันเถอะว่ามู่ลงกุลจะแก้สถานการณ์ยังไง ตันหยุนเจ้าสบายดีนะข้าข้าคิดว่าเจ้าจะ ศิษย์พี่มู่ไม่ต้องห่วงไอ้พวกมดปลวกนี่ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ช่างบังเอิญเสียจริงที่ศิษย์พี่มู่ก็อยู่ที่นี่ด้วย เอ๊ะศิษย์น้องจงอูงั้นเหรอ ตันหยุนเจ้าทั้งสอง อ๋อข้าไปที่หุบเขาสู้อยู่เพื่อค้นหาเปลวเพลิงที่มีคุณสมบัติธาตุน้ำแข็งข้าเลยขอให้ช่วยข้าหาน่ะ เป็นแบบนี้เองหรอกเหรอ ศิษย์น้องจงอูข้าคือคนที่พาตันหยุนเข้านิกายเขาเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเขายังมีสถานที่ที่ยังไม่คุ้นเคยอีกมาก ขอบคุณสำหรับการดูแลในครั้งนี้นะ ตันหยุนเป็นของข้ายายผู้หญิงเลวกล้าได้ยังไงจะมาแย่งตันหยุนของข้าไป โอ้นี่นางคงกำลังประกาศศักดาให้ข้ารับรู้ ศิษย์พี่เก่าจริงจังไปได้ตอนนี้อยู่เขาสู้อยู่ตันหยุนต่างหากที่คอยดูแลข้า และในตอนที่ข้าบาดเจ็บตันหยุนก็รักษาให้ข้าและตันหยุนก็ยังอบกอดข้าด้วย ขอโทษด้วยนะพี่มู่ข้าก็ชอบผู้ชายคนนี้เหมือนกันข้าจะไม่ยอมปล่อยให้เจ้าหรอก <laughs> ว่าไงนะตันตันหยุนกอดเจ้างั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่มู่เองก็อายุมากแล้วมีสาวกในนิกายตั้งหลายคนตามจีบท่านท่านต้องการให้ข้าช่วยเลือกหรือเปล่าว่าท่านเหมาะสมกับผู้ใดหากท่านไม่เลือกตอนนี้เมื่อท่านแก่ตัวไปจะไม่มีใครเลือกท่านเอานะ ฮ่าฮ่าแม้ว่าศิษย์น้องจงอูยังเด็กและงดงามแต่ก็ควรระวังอย่าดึงดูดผึ้งและผีเสื้อมากเกินไปแหละ ไม่กี่วันที่ผ่านมาข้าเห็นสาวกมากมายส่งจดหมายรักหาเจ้าจนเกือบเต็มห้องและลือกันว่าหลิงหูฉางกง ศิษย์พี่ช่างฉลาดเสียจริงศิษย์น้องเองก็ไม่เลว มู่เมิงชีกับจงอูซื่อเหยานางกำลังแย่งผู้ชายกันพระเจ้าเทพธิดาทั้งสองของนิกายชั้นนอกตกหลุมรักผู้ชายคนเดียวกันน่าอิจฉาเป็นบ้าเลยโว้ย แม่นางทั้งสองมาหาข้าดีกว่า น่าอายจังเขาบอกว่าจะมาสู้แต่กลายเป็นมาแย่งผู้ชาย ตันหยุนและคนที่ข้าส่งไปอยู่ไหน ถูกข้าฆ่าไปแล้วมู่ลงกุลของเจ้ามันก็ไร้ประโยชน์อย่างกับเจ้านั่นแหละ อ้าตันหยุนเจ้าทำให้ข้าต้องอับอายวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าแต่จะไม่มีใครช่วยเจ้าได้ทั้งนั้น ตันหยุนนี่คือยาทะลวงขั้นที่ท่านปู่มอบให้ข้า มันสามารถทำให้ข้ามีพลังเทียบเท่ากับผู้ฝึกตนขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดได้ทันที ข้าจะเตรียมสิ่งนี้ไว้เป็นพิเศษเพื่อเจ้าเลยนะ เพราะว่าวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้ายังไงล่ะ พลังของพลังของขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิด คาดไม่ถึงเลยว่ามู่ลงกุลจะมีไพ่ตายที่น่ากลัวเช่นนี้ ไม่ว่าตันหยุนจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่เขาก็อยู่เพียงแดนกำเนิดจิตวิญญาณเท่านั้น พลังคนระดับกันเลย เขาช่างโชคร้ายยิ่งนัก มู่เมืองฉีกับจงอูซื่อเหยาก็อยู่ที่นี่ด้วยนางจะต้องไม่นั่งดูเฉยๆแน่ มู่ลงกุลเจ้า สินน้องจงอูไม่ต้องตกใจ เอ๊ะ ตันหยุนไม่ใช่แดนกำเนิดจิตวิญญาณธรรมดา ข้าเชื่อในตัวเขา เมื่ออยู่ต่อหน้าเขามู่ลงกุลก็เป็นได้แค่เพียงตัวตลกเท่านั้น มู่ลงกุลเจ้าคิดจริงๆงั้นเหรอว่ามีพลังระดับขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดแล้วจะสามารถเอาชนะข้าได้ เชิญปากดีต่อไปเถอะ วันนี้แค่ทำให้เจ้าได้รู้ว่าความสิ้นหวังเป็นยังไง เอ๊ะ ตันหยุนแกอยู่ที่ไหนโผล่ออกมาซะ มองหาข้าอยู่งั้นเหรอ ตันหยุนตายซะเถอะแก มู่ลงกุลเจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถทำได้งั้นเหรอ เฮ้อแม้แต่จะสัมผัสเสื้อผ้าของข้าเจ้ายังทำไม่ได้เลย การเคลื่อนไหวของตันหยุนรวดเร็วมาก ข้ามองไม่ทันเลย แม้ว่าตอนนี้พลังของมู่ลงกุลเทียบเท่ากับ แต่เขาก็ยังมองการเคลื่อนไหวของตันหยุนไม่ทัน และไม่สามารถสัมผัสตัวของตันหยุนได้เลย ต้องบอกว่าตันหยุนอาศัยทักษะทางกายภาพของเขา และจับจุดได้อย่างแม่นยำ จึงทำให้เขาสามารถจับจุดบกพร่องของมู่ลงกุลได้อย่างรวดเร็ว เดิมทีข้าคิดว่าตันหยุนจะถูกบทขยี้คาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ <laughs> ตันหยุน เจ้าคิดว่าถ้าเจ้าเร็วแล้วข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้งั้นเหรอ จับตาดูทักษะของข้าไว้ให้ดีล่ะ ลักษณะทางกายภาพ ฮ่าฮ่าฮ่าตันหยุนข้าขอดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะซ่อนยังไง นี่นี่มันเรื่องบ้าอะไรมู่หลงกุลมีห้าคนได้ยังไงกันวะเนี่ยแล้วคนไหนคือตัวจริงวะ คาดไม่ถึงเลยว่ามู่หลงกุลจะสำเร็จทักษะลักษณะทางกายภาพแล้วตอนนี้ตันหยุนกำลังตกอยู่ในอันตราย ตันหยุนลักษณะทางกายภาพนี้เป็นทักษะลับของข้าเดิมทีข้าวางแผนที่จะใช้มันในหุบเขาดาวตกการที่เจ้าได้ตายด้วยทักษะนี้ถือเป็นเกียรติของเจ้า ตันหยุนแกไม่รอดแล้วตันหยุนตายซะเถอะแก ลองคุกเข่าขอความเมตตาสิตันหยุน ไม่นะตันหยุนข้าช่วยเจ้าเอง เดี๋ยวก่อนเจ้าไม่เห็นเลยไงว่าตันหยุนไม่ได้ตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าเขาจะมีไพ่ลับบางอย่างอยู่ เฮ้อเฮ้อมู่ลงกุลนี่งั้นเหรอทักษะลับของเจ้า วันนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหนีไปได้อีกแล้ว อะอะไรกัน ไม่น่าเชื่อตันหยุนเองก็สำเร็จทักษะทางกายภาพแล้วเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นเขามีร่างแยกมากกว่ามู่หลงกุลซะอีก ไม่ถูกเจ้าเห็นหรือเปล่าว่าร่างแยกของตันหยุนไม่เพียงแต่จะแข็งแกร่งกว่ามู่หลงกุลยิ่งไปกว่านั้นยังมีออร่าที่ทรงพลังอยู่ด้วยนี่มันทักษะระดับสูงที่สูงยิ่งกว่าลักษณะทางกายภาพซะอีก สถานการณ์พลิกกลับมู่หลงกุลตกที่นั่งลำบากแล้ว เยี่ยมเลยตันหยุนมีไพ่ลับจริงๆด้วยจงอู่ซื่อเหยาข้านั้นรู้จักตันหยุนดีกว่าเจ้า เชอะมีอะไรน่าภูมิใจฮะ ข้าไม่เชื่อนี่มันต้องเป็นภาพลวงตาข้าฝนอย่างหนักมาหลายสิบปีแล้วเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าข้าได้ยังไง ตายซะเถอะแก ไม่เชื่องั้นเหรอถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้าได้ลองฆ่ามันซะ ช้าก่อนไม่ ให้ให้ตายเถอะนี่ข้าแพ้เจ้าอีกแล้วงั้นเหรอข้าข้าไม่ยอม ตันตันหยุนชนะแม้ว่ามู่หลงกุลจะใช้ยาทะลวงขั้นแต่เขาก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของตันหยุนอัจฉริยะชื่อของศิษย์ใหม่ตันหยุนจะต้องดังกระฉ่อนไปทั่วนิกายเซิ่งจงชั้นนอกอย่างแน่นอน ตันหยุนชนะข้ารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำได้ตามความคาดหมายของข้าเลยผู้ชายที่ข้าชอบ เชอะตันหยุนไม่สนใจเจ้าหรอกย่า เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่เวลาต่างหาก มู่ลงกุลมีคำสุดท้ายที่อยากจะพูดก่อนตายไหม ตันหยุนปู่ของข้าเป็นผู้อาวุโสภายในถ้าเจ้าฆ่าข้าเจ้าไม่รอดแน่ ต่อให้เจ้าเป็นลูกของพระเจ้าแต่ยังไงวันนี้เจ้าก็ต้องตายอยู่ดี ตันหยุน ฮะ ผู้บังคับใช้กฎหมายผู้อาวุโสฉินหยงกง จุดซะถ้ายังไม่อยากตาย ตันหยุน ตันหยุนไม่เป็นไรนะตันหยุนบาดเจ็บตรงไหนไหม ไม่มีปัญหาข้าไม่เป็นไรแต่ฝ่ามือของตาแก่นั่นเข้าอย่างจังที่ร่างหงเหมิงโอเวอร์ลอร์ดของข้าเจ้ากำลังเจ็บปวดใช่ไหมล่ะ ร่างกายของเจ้าเด็กนี่ทำมาจากเหล็กหรือไงทำไมร่างกายมันถึงแข็งขนาดนี้ตอนนี้ข้าโจมตีมันแท้ๆแล้วทำไมข้าถึงได้รับบาดเจ็บได้ ผู้อาวุโสฉินรีบฆ่าตันหยุนซะศิษย์คนนี้จงใจจะฆ่าข้าในนิกายท่านจะปล่อยมันไว้ไม่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงหลานชายตั้งแต่ที่ปู่ของเจ้าฝ่ายข้าดูแลเจ้าครั้งแรกเลยที่ข้าเจอเรื่องแบบนี้ในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสบังคับใช้กฎหมายดังนั้นข้าต้องจัดการกับเรื่องนี้อย่างเป็นกลางตันหยุนข้าจะลงโทษเจ้า เฮ้อเห็นได้ชัดเลยว่ามู่ลงกุลพยายามฆ่าตันหยุนใช่ใช่เห็นได้ชัดเลยว่าผู้อาวุโสฉินลำเอียง ผู้อาวุโสฉินคือขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดที่แท้จริงตันหยุนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลยสักนิด ผู้อาวุโสฉินเห็นได้ชัดว่ามู่ลงกุลหาเรื่องตันหยุนก่อนท่านมันลำเอียงใช่แล้วเป็นถึงผู้บังคับใช้กฎหมายแต่กลับไม่มีเหตุผลข้าจะรายงานเรื่องนี้ไปยังนิกาย โอหังนี่เจ้ากล้าสอนข้าในเรื่องบทบาทหน้าที่เชียวหรือ งั้นข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าบ้าง ไม่นะ ระวัง ตันหยุนนี่เจ้า ตันหยุน ถูกหรือผิดก็ยังแยกแยะไม่ได้ชินยองกงข้าเดาว่าจะคงไม่อยากอยู่บนโลกนี้ต่อแล้วสินะ ตันหยุนกำลังท้าทายผู้อาวุโสฉินงั้นเหรอ ตันหยุนบ้าไปแล้วเขาคงไม่คิดว่าเขาแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสฉินหรอกนะบ้าบิ่นจริงๆไม่ว่าตันหยุนจะเก่งกาจเพียงใดแต่เขาก็ไม่ควรจะทำแบบนี้ <laughs> ตันหยุนเจ้ากล้าท้าทายผู้อาวุโสฉิน เวลาตายของเจ้ามาถึงแล้ว <laughs> เฮ้อเฮ้อตันหยุนข้าเป็นผู้อาวุโสบังคับใช้กฎหมายมานานหลายสิบปี นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นศิษย์ที่หยิ่งผยองเช่นเจ้า <laughs> หากวันนี้ข้าไม่ฆ่าเจ้าข้าจะยอมเขียนชื่อข้ากับหัว <laughs> ไม่ต้องห่วงหลังจากที่เจ้าตายข้าสลักคำว่าฉินกับหัวไว้บนหลุมฝังศพของเจ้า และข้าจะทำให้เจ้าสมปรารถนาเอง ตันหยุนแข็งแกร่งมากแม้แต่ผู้อาวุโสฉินก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขา เลิกทำตัวเป็นนางไม้สักที ฉินหยงกงคือขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดที่แท้จริง เขาไม่เหมือนกับการใช้ยาของมู่หลงกุลหรอกนะ ซีเหยียนเรียกไปตามผู้อาวุโสเจ้าเฉินมาเร็วเข้า ท่านดูแลลูกศิษย์เป็นอย่างดีมาโดยตลอด และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับข้า ถ้าท่านมาท่านจะต้องปกป้องตันหยุนได้อย่างแน่นอน ดีแหละ ตันหยุนจะไม่ไว้หน้าผู้อาวุโสยังทำให้ลูกศิษย์ของนิกายบาดเจ็บสาหัส ในฐานะผู้อาวุโสบังคับใช้กฎหมาย วันนี้ข้าเห็นควรว่าจะต้องฆ่าเจ้าทิ้ง ฝ่ามือแห่งป่าสรรพสิ่งหนึ่งเดียว ย่า นี่คือทักษะของผู้อาวุโสฉิน การเคลื่อนไหวของเขาเป็นดั่งการเคลื่อนไหวของนักฆ่า หรือว่าเขาตั้งใจจะฆ่าตันหยุนจริงๆ ผู้อาวุโสฉินสามารถสร้างฝ่ามือได้หลายร้อยรูปแบบ ตอนนี้ตันหยุนกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่ว่าตันหยุนกล้าที่ท้าทายผู้อาวุโสฉิน ข้าเชื่อว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่อีกเป็นแน่ ด้วยฝ่ามือพวกนี้สามารถทำให้ข้าขัดเกลาร่างกายหงเหมิงโอเวอร์ลอร์ดได้ ร่างกายหงเหมิงโอเวอร์ลอร์ด ตันหยุนไม่ ฮ่าฮ่าเด็กคนนี้ไม่ได้หลบซ่อน แถมยังยืนรับฝ่ามือของข้าแบบตรงๆ ตอนนี้ร่างกายของแกคงจะเปื่อยไปแล้ว ฮ่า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  ฉินหยงกง เจ้าคิดว่าด้วยพลังแค่นี้จะทำให้ข้าเนื้อเปื่อยได้งั้นเหรอ อะไรนะ นี่เจ้าฝันกลางวันอยู่หรือไง อะไรนะ เด็กคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไง ป้องกันได้เยี่ยมมาก ตันหยุนเขาไม่เป็นอะไร ชินหยงกงจะมีพลังแค่นี้หรือไง หรือว่าเจ้าจะใช้พลังทั้งหมดของเจ้าไปกับผู้หญิงที่บ้านไปหมดแล้วงั้นเหรอ และพลังฝ่ามือที่ข้าเพิ่งเดินไปยังคลายกล้ามเนื้อของข้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ตาแกนี่เจ้าคงไม่ได้เป็นผู้โสจากการเข้าทางประตูหลังหรอกใช่ไหม ฝ่ามือของเจ้างั้นเหรอ มันทำอะไรข้าไม่ได้ ยอดเยี่ยมถ้าหากพลังจากฝ่ามือรุนแรงขึ้นข้าจะสามารถทะลุไปยังหงเหมิงโอเวอร์ลอร์ดขั้นที่สองได้ ข้าคงต้องกระตุ้นเขาอีกหน่อยให้เขาโจมตีข้าด้วยฝ่ามืออีกครั้ง ถ้าไม่ใช่เพราะข้าเห็นพวกโสฉินใช้ฝ่ามือแห่งป่าตบสัตว์ประหลาดที่มาลุกลานด้วยตาตัวเองข้าคงไม่เชื่อในความแข็งแกร่ง จัน ท่านจนถึงกับบังคับให้พวกโสฉินใช้ฝ่ามือที่แข็งแกร่งที่สุดร่างกายของเขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฉันอยากรู้เหลือเกินว่าส่วนอื่นของร่างกายของเขาจะแข็งแบบนี้ด้วยไหม ไอ้เวนตันหยุนเจ้าพูดว่าข้าทำไม่ได้งั้นหรือข้าส่งเจ้ากลับไปนรกด้วยฝ่ามือคู่นี้เอง ฝ่ามือตะวันสรรพสิ่งหนึ่งเดียว ชินยงกงหยุดเถอะ ผู้อาวุโสใหญ่เจ้าเฉิน มันสายไปแล้วละตันหยุนเจ้าจงตายไปซะเถอะ ช่างทรงพลังอะไรอย่างนี้มันจบแล้วคราวนี้ข้าว่าตันหยุนมันจบเฮแน่ฝ่ามือแข็งแกร่งเช่นนี้แม้ว่าจะเป็นผู้อาวุโสใหญ่ก็หยุดมันไม่ได้ง่ายๆแน่นอน ผู้อาวุโสใหญ่ตันตันหยุนเขาไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม ใช่แล้วครั้งแล้วตันหยุนก็รับฝ่ามือของชินหยงกงไปเต็มๆแต่เขาไม่เป็นอะไรงั้นครั้งนี้เขาคงไม่เป็นอะไรเหมือนกันใช่ไหม มันไม่เหมือนกันฝ่ามือตะวันสรรพสิ่งหนึ่งเดียวนั่นคือฝ่ามือที่ปล่อยพลังของฝ่ามือนับร้อยออกไปในการโจมตีเดียว ต่อให้เป็นข้าถ้ารับฝ่ามือนั่นเข้าไปข้าคงสาหัสไม่น้อยส่วนตัวตันหยุนข้ากลัวว่า ไม่ข้าไม่เชื่อตันหยุนเจ้ายังตายไม่ได้นะ <laughs> เขาได้ว่าเราคนสุดท้ายต่างหากคือผู้ชนะ <laughs> ตันหยุนไม่เห็นแกเก่งตรงไหนเลยนี่หว่า ฮะตันหยุนตายเพราะน้ำมือของผู้โสชินตั้งหาก ดูเหมือนว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ โถ่เว้ยตันหยุนเขาเป็นคนที่พรสวรรค์ที่เด่นชัดอย่างเขาทำไมต้องมาถูกฉินหยงกงฆ่าด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าทำให้พวกเจ้าทุกคนได้เห็นว่าคนที่ต่อต้านข้ามันจะต้องตายเช่นนี้ทุกคน ใครบอกเจ้าว่าข้าตายงั้นเหรอข้ายังมีชีวิตอยู่และยังสบายดี อะไรกัน เอ๊ะตันหยุนเขาไม่เป็นไรเลยแม้แต่น้อย ตันตันหยุนเขายังสบายดีเฮ้อเยี่ยมไปเลย เขาเขายังไม่ตาย ขนาดโดนฝ่ามือหน้าไปเต็มๆแล้วเขายังไม่เป็นไรเลยสักนิดพลังป้องกันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ตันหยุนแข็งแกร่งกว่าผู้โสซะอีกข้าอยากเข้าทำความรู้จักกับเขาจังเลย นี่มันเป็นไปได้ยังไง เขาเขาโดนฝ่ามือของข้าไปเต็มๆแล้วแต่เขาไม่บาดเจ็บ ต้องขอบคุณฝ่ามือของเจ้าที่ทำให้ข้าสามารถทะลวงหงเบิงโอเวอร์ลอดขั้นสองได้ เจ้าโจมตีข้ามามากแล้วคราวนี้ถึงตาข้าบ้าง ว้า ตันหยุนเจ้าทำอะไรข้าข้าเป็นผู้โสบังคับใช้กฎหมายชั้นนอกเจ้ากล้าทำร้ายข้าเจ้าไม่กลัวจะโดนลงโทษงั้นหรือ ไม่ต้องกังวลข้าจะชกแค่หมัดเดียวหลังจากชกแล้วความข้องใจของข้าจะหายไปและข้าจะปล่อยวางกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ หนึ่งหมัดงั้นเหรอ ตันหยุนเป็นเพียงขอบเขตกำเนิดจิตวิญญาณและการป้องกันของเขานั้นแข็งแกร่งมากงั้นแปลว่าการโจมตีของเขาคงไม่น่ารุนแรง ถ้าหากหนึ่งหมัดนี้สามารถยุติความรู้สึกข้องใจของเขาได้เจ้าเฉินก็จะมาสร้างปัญหาให้ข้าไม่ได้ ก็แค่หมัดเดียวไม่ใช่หรือโอเคจัดมันเลย หากว่าเจ้า กำปั้นหงเหมิงศักดิ์สิทธิ์ ไอสัตว์นรกเจ้าเจ้าทำลายรากฐานของข้า เจ้าสัญญากับข้าแล้วว่าได้ถ้าแค่หนึ่งหมัดเจ้าโทษข้าไม่ได้และอีกอย่างข้าไม่ได้ฆ่าเจ้าสักหน่อย ชินยงกงโจมตีตันหยุนไปหลายครั้งแต่ก็ไร้ผลแต่ตันหยุนโจมตีแค่หมัดเดียวชินยงกงเขาคืนถึงกับกระอักเลือด ช่องว่างระหว่างพลังช่างต่างกันยิ่งนักแบบนี้ใครเป็นผู้อาวุโสใครเป็นสาวกกันแน่ละเนี่ยหรือว่าข้ากำลังฝันอยู่วะ ผู้อาวุโสใหญ่ตันหยุนมันทำลายรากฐานของข้าท่านท่านต้องล้างแค้นให้ข้า ผู้อาวุโสใหญ่ตันหยุนมันมีจิตใจชั่วร้ายและมีความเคารพต่อผู้อาวุโสขณะตอนนี้เขายังเป็นแค่ศิษย์ชั้นนอกเขายังทำลายรากฐานของผู้อาวุโสบังคับใช้กฎหมายได้ตระกูลของเขาจะต้องเป็นพวกนอกรีตแน่นอน ผู้อาวุโสใหญ่ต้องทำลายรากฐานของมันและขับไล่มันออกไปจากนิกายซะ นี่มัน นานี่มู่หลงกุลเจ้าโง่มองสถานการณ์ไม่ออกหรือไง ให้ข้าไปทำลายหลักฐานการเพาะปลูกของตันหยุนเนี่ยนะ พลังของชินยงกงไม่ได้ด้อยไปกว่าข้าเลยแม้แต่น้อย แต่ตันหยุนกลับสามารถล้มชินยงกงได้ด้วยหมัดเดียว แล้วข้าจะไปเอาชนะตันหยุนได้ไงล่ะฮะ มู่หลงกุลเจ้ามาแล้วยังอายเกินไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าเจ้าสมรู้ร่วมคิดกัน และหมัดที่ตันหยุนโจมตีก็ได้ความเห็นชอบจากผู้โสฉินแล้วด้วย ถูกต้องตันหยุนเพียงแค่ตอบโต้เท่านั้น ผู้โสใหญ่ข้าจะปกป้องตันหยุน ผู้โสใหญ่ตันหยุนเป็นผู้บริสุทธิ์ข้าก็จะปกป้องเขา ข้าเองก็โดนฉินยงกงกับมู่หลงกุลกดขี่มานานแล้ว พวกเขาต่างหากที่สมควรได้รับโทษ ข้าเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ทั้งหมด มู่หลงกุลตั้งใจจะเปลี่ยนจากดำเป็นขาว ข้าก็จะปกป้องตันหยุนด้วยเช่นกัน เราทุกคนยินดีที่จะปกป้องตันหยุน เนื่องจากทุกคนที่นี่มีความคิดเห็นเช่นนี้ ในนามผู้อาวุโสใหญ่ข้าขอออกคำสั่งขับไล่ผู้อาวุโสฉินออกไปจากนิกาย ส่วนมู่หลงกุลจะถูกปรับ สามสิบ เท่า ดำเนินการทันที จบแล้วทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ทำไมข้าถึงต้องไปมีเรื่องกับไอ้พระเอกอย่างไอ้ตันหยุนด้วย โมลงกุลลงพื้นที่พร้อมลงโทษ ไม่พงข้าเป็นผู้โสนิกายชั้นในนะ ทำไมข้าถึงต้องถูกลงโทษล่ะ ข้าข้าไปฟ้องคุณปู่ พวกเจ้ารวมหัวกันจะฆ่าข้า หยุดเดี๋ยวนี้มู่หลงกุล เจ้าอย่าคิดว่าปู่ของเจ้าเป็นผู้โสชั้นในแล้ว เจ้าจะสามารถเพิกเฉยต่อกฎนิกายได้ เจ้าก็รู้ว่าที่นี่คือนิกายชั้นนอก ฮะ เป็นบ้าอะไร ข้าจะไปแล้ว ใครกล้าหยุดข้าก็เข้ามาสิ ข้าทำมันได้รู้ซึ้งเอง เวนเอ้ย มู่หลงกุลมันจะอวดดีเกินไปแล้ว เฮ้ย ใครมันจะกล้าทำอะไรกับคนที่มีปู่เป็นผู้โสชั้นในกันล่ะ ในอนาคตเรายังถูกมันกดขี่แบบนี้อยู่เหมือนเดิมอีกงั้นเหรอ หยุด มู่หลงกุลคนอื่นอาจจะกลัวภูมิหลังของเจ้า แต่ข้าไม่สน ตันหยุนเป็นเจ้าอีกแล้ว ทำไมเจ้าถึงมีปัญหากับข้ามากมายนัก หากใครไม่ทำให้ข้าขุ่นเคือง ข้าก็จะไม่ทำให้เขาขุ่นเคือง และหากใครก็ทำให้ข้าขุ่นเคือง ข้าก็จะจัดการมัน จัดการมันให้ถึงที่สุด ผู้โสใหญ่ให้ข้าเป็นคนลงโทษมู่หลงกุลจะได้ไหม อืม ว่าไงนะ ช้าก่อน ผู้โสใหญ่ข้ายินดีได้รับการลงโทษ แต่ท่านช่วยเปลี่ยนคนลงโทษเป็นคนอื่นได้ไหม มันสายไปแล้ว หนึ่งตบนี้เพื่อศิษย์พี่ทุกคนที่ถูกเจ้ากดขี่ ส่วนหนึ่งตบนี้เพื่อศิษย์พี่มู่เหมิง ส่วนอีกหนึ่งตบนี้เพราะเจ้ามันหน้ามันไส้ <laughs> ข้า ใบหน้าอันหล่อๆของข้า ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมไปเลย เจ้าบ้ามู่หลงกุลวันแบบนี้เจ้าก็มีเช่นกัน วันนี้แหละข้ามีความสุขที่สุดเลย ตานหยุนรอข้าก่อนเถอะ การทดสอบหุบเขาดาวตกกำลังจะเปิดขึ้น เมื่อถึงวันนั้นเจ้าได้ตายแน่ ที่ไหนสักแห่งในห้องโถงใหญ่ ลู่หลง เมื่อสิบปีที่แล้วข้าพบเจ้าบนภูเขาในตอนนั้นเจ้าเป็นเพียงเด็กหลงป่าข้าจึงพาเจ้าเข้ามาในนิกาย ผู้อาวุโสสิบนิกายชั้นนอกกัวเจิ้งโจ ข้าช่วยเจ้าหาข่าวของครอบครัวของเจ้ามาตลอดสิบปี ในที่สุดข้าก็พบ หลิวลู่หลงนี่จริงเหรอครอบครัวของข้าอยู่ที่ไหน ตระกูลหลิวในเมืองหวังเย่ ข้าจะไปหาพวกเขาอย่ารีบร้อนไปเลยลู่หลงข้าได้ส่งคนไปรับพวกเขาแล้วอีกไม่นานพวกเขาก็จะมาถึงที่นี่ พระคุณใหญ่ของท่านอาจารย์ข้าจดจำไปตลอดชีวิต ผู้อาวุโสสิบ สิ่งที่ข้าส่งไปรับครอบครัวของเจ้ากลับมาแล้วไปกันเถอะข้าจะพาเจ้าไปดูพวกเขา ครับ ผู้อาวุโสสิบข้าไปถึงเมืองหวังเย่แล้วแต่ว่า ตระกูลหลิวถูกฆ่าล้างไปแล้วแม้แต่สุนัขหรือไก่ก็ไม่เหลือเลยขอรับ อะไรนะ ใครทำใครกันที่มันฆ่าครอบครัวของข้าข้ายังไม่ทันเห็นหน้าครอบครัวของข้าเลย เขาคือตันหยุนเขาคือศิษย์ใหม่ของนิกายศักดิ์สิทธิ์ ตันหยุน ฉันจะฆ่าแก ตันหยุนเป็นศัตรูคนที่ฆ่าล้างตระกูลของพี่ชายหลิวลู่หลงงั้นเหรอ ทำไม ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ข้า ข้าจะทำยังไงดี ทำยังไงดี ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย